รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวนะ เป็นเดรสยาวผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่เนื้อผ้าค่ะ พี่จะมีน้ำหนักนะ ตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดนะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยค่ะ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าตัวนี้จะนุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ งานนะคะ พี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่เป็นคอปกและซิปตรงนี้เป็นซิปทองรูดได้จริงและแต่งหมุกตุ้งติ้งแบบนี้นะ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้งานเป็นของสาวอวบนะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะคะ พี่ตัวนี้ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้อย่างดีแบบนี้เลย ผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่ผ้านุ่มยืดใส่สบายเนื้อผ้าไม่ย้วยผ้าดีมากๆ ผ้าตัวนี้ไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดคุ้มเลยตัวนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วเอ้ยอกหน้าผ้า 48 นะคะ พี่ตัวนี้อกหน้าผ้า 48 ความยาวชุด 49 นิ้วนะ เป็นชุดเดรสยาวนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะ ตัวนี้นะเป็น feel ใส่สบายๆเลย เป็น free size มีไซส์เดียวนะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ เป็นแดงเข้มเลยนะคะ พี่ตัวนี้พื้นจะเป็นแดงเข้มนะพี่ตัวนี้เป็นแดงเข้มและลายเป็นแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่229เท่านั้นนะคะ พี่สีนี้สีแดงนะ ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะ พื้นจะเป็นสีเขียวนะคะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะ สวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้ให้พี่แค่229เท่านั้น สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับนะ ตัวนี้จะพิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีดำนะคะ พี่และลายเป็นแบบนี้นะ สีดำตัวนี้ซิปจะเป็นสีน้ำเงินเอ้ยซิปจะเป็นสีเงินนะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าสีดำนะ ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ พี่และสีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูกะปินะคะ พี่พื้นจะเป็นชมพูกะปิและลายเป็นแบบนี้นะ ให้พี่แค่229เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้ชุดเดรสยาวผ้าดีมากๆเลย ผ้าใส่สบายใส่ยาวๆ แล้วคุ้มราคามากๆ รุ่นนี้ชุดเดรสยาวผ้าดีมากๆเลย ผ้าใส่สบายใส่ยาวๆ แล้วคุ้มราคามากๆ ให้พี่แค่229เท่านั้นนะคะพี่ถ้ารับสีนี้พิมพ์ว่าสีชมพูกะปินะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้ารับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ สีต่อไปพี่ถ้าพี่รับพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่สีนี้ค่ะ ถ้าพี่รับพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ เป็นแดงเข้มเลย ตัวนี้ให้พี่แค่229เท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะพี่ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ตัวนี้